So ada yang baru, kalau ngana rindu, coba dengar ni lagu.
ถ้าคลิปนี้นะครับมีเสียงฝนตกก็ขออภัยนะครับแล้วถ้าผมเล่นกากในเกม Free Fire ก็ขออภัยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับที่มีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมเล่น Free Fire อ้าววันนี้มาทำให้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเล่นกากหรือว่าอะไรอย่าว่ากันนะครับ ขอขอบคุณครับบ๊ายบาย ก็สวัสดีท่านผู้ชมสุดสั้นอยู่ผม QXMDI TV คนเดิมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะเพราะว่ามีอยากมีคนอยากให้ผมเล่นนะครับคลิปนี้ก็ มาทำให้แล้วนะคะซึ่งชุดของผมก็ประมาณนี้ซึ่งถ้าผมมีแค่สองท่าเองก็เลยไม่อยากทำคลิปนะครับกลัวโดนด่าว่าไก่ แต่ก็มาครับวันนี้ผมจะมาทำให้นะสำหรับคนที่ขอมานะคะถ้าผมเล่นกากประ ประการใดขออภัยนะที่นี้ด้วยละกันนะคะผม มา ได้เพชรมาเลยเยอะเลย นี่แต่ผมอาจจะไม่แบบมาสุ่มเปิด เดี๋ยวก็ จะประมาณนั้นนะเดี๋ยว ก็จะมีช่วงใหม่ก็คือช่วง Free Fire ที่ จะเพิ่มเข้ามานะครับในกาลินในช่องผมนะครับแล้วถ้ามี ข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับแล้วถ้าผมเล่นกาก อย่างไรนะครับขออภัยด้วยนะครับวันนี้เรามาในโหมด rank นะครับผมอยู่ rank แค่ rank Gold สามไม่ใช่เออใช่โกสามผมก็เลยไม่อยาก เล่นให้ท่านผู้ชมดูกลัวว่าจะโดนด่าว่าไก่อะไรทำนองนั้นนะ ผมแบบพยายามแบบเนี่ยสเก็ตบอร์ดกระเป๋าเนี่ยผมก็มี แค่กระเป๋าหิมะที่ไปกดมาใน ตู้สุ่มหนวดอ่ะเออผมตอนแรกผมอยากได้หนวดแต่ได้กระเป๋าแบบถาวรก็มี skin รถมอไซค์แล้วก็มี skin เอ เค แต่ เอ เค ผมไม่ได้ถาวรนะเพียงแค่สิบเก้าชั่วโมง แค่นี้แหละมันกากอย่างเงี้ยเราผมถึงไม่อยากเล่น Free Fire ท่านผู้ชมดู กลัวโดนด่าว่าไก่อะแต่ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วผมก็จะพัฒนาฝีมือในการเล่นเกม Free Fire แล้วก็จะมีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีก เยอะๆนะครับ ก็ผมพยายามฝึกอยู่นะ ผมก็ ไม่ผมยิงหัวไม่คม damage ผมไม่แดงอะไรทำนองนั้นผม ออกจากกระจอกเลยแหละพูดง่ายๆแต่ผมพยายามนะครับ ก็อย่าเพิ่งด่าผมว่าไก่นะ รอก่อนเดี๋ยวผมจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ ผม โอเค เรามาชุบเพื่อนกัน ไป ชุดของผมก็หมดไปหลายบาทดีการได้ชุดเนี้ยเออกว่าจะได้อะนี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ผมก็เสียไปหลายเพชรเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะได้มา อ๋อ งั้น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  นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกับผมจะตั้งชื่อคลิปว่า มาเฟีย มามาเฟียมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มันเป็นรูปอะไรนะขอดูหน่อย มันเหมือนงูนะ ว่าฉลาม นะขอขึ้นหน่อยดิ มังกรเออ ก็จะเป็นมาเฟีย กับมอเตอร์ไซค์มังกรคู่ใจเออนะ มาเฟีย มาเฟีย กับน้องหมาคู่ใจดีกว่าเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นขี่มอเตอร์
ไปเอารถ
มอเตอร์ไซค์ทุกตานะครับ ชุดมาเป็นมาเฟียเลยแหละ ถ้ามีเสียงผมตกประกาศทุยทุย ฝนตกประการใดก็ขออภัยนะครับ บ้านใครฝนตกหรือยังครับบ้านผมฝนตกแล้วตอนเนี้ย แล้วก็หนักด้วย หนักแล้วหนักแล้วหนักแล้วผมก็ตัดคลิปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมได้กำลังจะชูเพื่อนแล้วนะครับซึ่งเพื่อนใกล้จะฟื้นแล้ว เรียบร้อยเพื่อนฟื้นไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ไปแล้วน้องหมาผมตั้งชื่อหมาว่า QXMDI TV ก็คือชื่อช่องผมเลย นี่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ว่าถ้า Free Fire เนี่ยถ้าผมมี part ต่อๆไปนะอย่าอย่าด่าผมว่าไก่นะ ผมขอแค่นั้นแหละครับอย่าด่าผมว่าไก่ แล้วก็ด่าผมไอ้โง่ไอ้นู่นนี่นั่นนะครับขอ อย่าด่าผมนะครับผมแบบ เล่นไม่เก่งจริงๆ ซึ่งผมตั้งใจจะมา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดู อย่างอย่างที่เคยเคย ผมเคยพูดไป แต่ละคลิปว่าจะไม่เล่น Free Fire แต่มันมีคนขอมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมทำช่องเลย แล้วก็มีหลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปก็มีคนอยากให้เล่น Free Fire อีกครั้งหนึ่งนี่กระเป๋า คริสต์มาส ผมก็เลยกลับมาทำไม่ใช่กลับมาทำหรอกผมก็เลยมาทำให้ ท่านผู้ชมได้ดูกัน เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น ว่าผมเล่นไม่เก่ง damage ยิงหัวผมก็ยิงไม่คม ก็คือผมก็เจาะเอาลง เนี่ย แต่ละคนปาดครึ่งเกมเนี้ยคงคิวไปได้หลาย คนแล้วเนี่ยผมยังไม่คิวใครไม่ได้เลย อะไร ไม่อยากเล่นนะท่านผู้ชมดู กลัวจะโดนด่า skin ปืนผมก็ไม่มีเลยเกือบสักกระบอก นี่แต่ก็ไม่ถาวร ชุดเนี้ยแหละ ได้ถาวรมา มาเร็ว ปุ๊บมา ก็ถ้าใครอยากให้ผมปรับปรุงอะไรหรือว่าอยากสอนผมก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับสอนผมนู่นนี่นั่นได้ นะครับ จากช่วงแรกๆถ้าใครติดตามผมมา ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมทำช่องมา ท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าผมตัดต่อไม่เป็นเลยช่วงแรกๆแล้วผมก็มาเริ่มฝึกตัดต่อแบบจริงๆจังๆช่วง คลิปไม่กี่คลิปที่ผ่านมานี้เอง ก็ถ้าใคร ถูกใจหรือว่า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าอยากแบบ เฮ้ยมันเล่นอย่างนี้นะเฮ้ยมันทำอย่างงู้นอย่างนี้นะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ก็ตอนแรกผมกะจะสอนเติมเพชรแหละ ที่จริงผมกะจะทำเล่น Free Fire แต่ว่าตอนนั้นผม ยังไม่มีชุด มาเฟียเท่ๆแบบนี้ไงผมก็เลย ตอนแรกผมกะจะสอน เติมเพชรแต่ว่าตอนนั้นผมไม่มีอะไรเลยแต่ผมเติมเพชรเป็น ผมก็เลยคิดในใจว่าเออเดี๋ยวโดนด่าว่าไก่แน่ผมก็เลยไม่ทำ แต่พอผมมีชุดเท่ๆใส่ แล้วก็มี คนคอมเมนต์ขอมาผมก็เลยจัดให้นี่ผมมีกระทะ skin ของ อะไรนะ เขาเรียกเกมอะไรนะ ว้าลืมชื่อเกมขอนึกก่อน อืมอืมอืมไอ้นั่น วะขออ่านชื่อว่า Street Fighter คอ Street Fighter collab กับ Summoner War ไม่รู้มันชื่อ Summoner War หรือ Street Fighter น่าจะ Summoner War เฮ้ยผมโดนยิงโดนยิงนะ บอกแล้วฝีมือผมมันกระจอก ใครก็คงไม่อยากเล่นกับผมหรอก แตกเลยไม่ว่า น่ะ มันกระจอก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี